ลูกปืนตัวนี้หมุนติดขัดนะครับ สวัสดีครับมาซ่อมหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้ากันครับ เราจะถอดแหวนตรงนี้ออกนะครับ1ตัวแล้วก็ในนี้อีก1ตัวครับ เราจะถอดลูกปืนออกนะครับ ใช้ประกับมันดึงลูกปืนขึ้นมาได้ส่วนหนึ่งนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับแล้วแต่นะครับมีท่อประปา มีท่อเหล็กอะไรก็ ลองประยุกต์ใช้ดูนะครับ โอเคตัวนี้ออกมาแล้วนะครับมีหลายเทคนิคหลายวิธีนะครับถ้าแบบนี้ไม่ออกลองแบบอื่นนะครับ จากนั้นตัวนี้นะครับ เคาะเฟืองข้างในมันมีเฟืองกับลูกปืนอีกชุดหนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปตรงแกนตรงนี้ เราก็จะเอาน็อตตัวนี้ หมุนเข้าไปครับ ลักษณะนี้เราก็จะขันตัวนี้ ขันเข้านะครับเพื่อดูดลูกปืนออก นะครับหลุดออกมาแล้ว มีลูกปืนอยู่ข้างในอีกตัวหนึ่งนะครับเราต้องเคาะออก นะครับหลุดออกมาแล้ว ลูกปืนมีทั้งหมด1 2 3แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับมีทั้งหมด4ตัวนะครับเราจะถอดเปลี่ยนลูกปืนนะครับเพราะว่า ลูกปืนตัวนี้หมุนติดขัดนะครับ ตัวนี้ยังปกติอยู่แต่ ก็แล้วแต่นะครับใครจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่ผมจะเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ ถอดแหวนล็อกตรงนี้ออกก่อนนะครับ โอเคถอดลูกปืนได้เรียบร้อยนะครับผมเป็นเบอร์ 6,000 6,000 6,000 แล้วก็ 6201 นะครับผมก็ไปซื้อมา นี่นะครับ 6,000 ผม3ตัว แล้วก็ 6201 1ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนยกชุดเลย โอเคนะครับเดี๋ยวมาใส่ ลูกปืนกันนะครับ ตรงนี้ของญี่ปุ่นเลยนะครับ4 เม็ดนี่เกือบร้อยนะครับ ลูกนี้จะใส่ง่ายนะครับ แล้วก็เกียร์ลักษณะนี้ ฝั่งนี้เฟืองขึ้นมานะครับฝั่งนี้จะไม่มีเฟืองนะเอาฝั่งนี้ใส่เข้าไปนะครับลักษณะนี้นะครับ เวลาเราถอดน็อตตัวนี้อัดจระบีใช่ไหมครับ มันก็จะวิ่งเข้ามาที่ เนี่ยเข้ามาข้างในเนี่ยเห็นไหมครับตรงเนี้ยมันก็จะเข้ามาหล่อข้างในชุดเฟืองตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในนี้มันต้องมีจระบีแบบ เยอะๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับหมุนเลื่อนกิ๊บเลยตอกเข้าให้ลึกนะครับเพราะตรงนี้มันจะมีร่องสำหรับใส่แหวนนะ แหวนทุกตัวนะครับทั้ง3ตัวต้องเข้าร่องสนิทนะครับ กดลงไปนะครับ ให้มันเข้าร่อง นี่นะครับ เข้าร่องแล้วเราก็ลองใช้ไขควงหมุนดูอย่างนี้นะครับมันจะหมุนได้ง่ายนะครับและลงสนิทแบบนี้ ต้องเอาให้ชัวร์นะครับไม่งั้นตัดอยู่ใบมีดบินออกมาใส่เรานะครับ อันนี้เราก็ต้องตอกยันเข้าไปให้สุดนะเพราะข้างล่างมันจะมีร่องใส่แหวนเหมือนกันนะครับ กดเข้าไปแล้วต้องกิ๊กนะครับ แล้วเราก็เห็นว่านะครับ เอาเขี่ยดูมันก็จะวิ่งวิ่งอยู่ในร่อง นะครับ สำคัญนะครับตรงนี้ เอาให้ชัวร์ นะครับลองหมุนดูนะครับเสียบตรงนี้เข้าไปแล้วก็หมุนดูตรงนี้ก็จะหมุนตามนะครับจากนั้นเอาลูกปืนใส่เข้าไปนะครับตัวนี้เป็นลูกปืนตัวใหญ่ ใช้ตัวนี้นะครับผมจะตอกด้านข้างเข้านะครับ สวมเข้าไปพอดีเลย มันต้องจมเข้าไปอยู่ในร่องนะครับร่องด้านข้างเพื่อใส่แหวนนะครับ ลองเคลียร์ดูครับ นี่ครับ แหวนหมุนได้ ต้องมั่นใจว่ามันเข้าไปบี้นะครับ มันจะไปเข้าล็อกแล้วมันก็จะบี้จระบีปิ้นออกมานี่แสดงว่าสังเกตแล้วนะว่ามันเข้าล็อกนะครับ เรียบร้อยนะครับ หัวเกียร์หมุนลื่นๆนะครับจระบีแน่นๆจิ๊บๆนะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับผมนานๆทำทีก็มีติดๆขัดๆบ้างนะครับแต่ทำบ่อยๆเราจะคล่องเราจะชินเองนะครับสำคัญที่กิ๊บล็อกนะครับทั้ง3ตัวให้ใส่ให้ลงล็อกนะครับลูกปืนนะครับใช้ให้ถูกเบอร์นะแกะออกมาดูชัวร์สุดนะครับว่าของเราใช้เบอร์ไหนเราก็ไปซื้อเบอร์ให้ตรงกันนะครับถ้าเปลี่ยนมีโอกาสเปลี่ยนถ้าเป็นไปได้ก็ยกชุดเลยก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับบางจุดนำไปประยุกต์ใช้ได้ก็เอาไปใช้นะครับถ้าใช้แล้วมันติดติดขัดขัดลองหาวิธีอื่นนะครับไม่จำเป็นต้องทำเหมือนผมทุกอย่างนะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้งานดูนะครับ